พี่ทำมาหลายธุรกิจมากทำไมทุกอันเจ๊งมาตลอด
พี่คิดว่าพี่ไม่ได้ให้เวลากับมันมากพอด้วย จนถึงจุดหนึ่งเราเห็นว่ามันมีเทรนด์เรื่องสุขภาพเราก็เริ่มมาทำน้ำเต้าหู้ ก็เอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปลงในธุรกิจนั้น
มีแบรนด์
มีแบรนด์ชื่อ Tofusan Tofusan เริ่มด้วยเงิน 500,000 เองแล้วเราก็พยายามทำให้มันดีที่สุดทำของที่เจ้าของกล้าให้พ่อให้แม่ตัวเองกิน
ยอดขายเท่าที่ผมทราบเกินพันล้านไปแล้วใช่ไหม
ก็ประมาณนั้น
โอ้
ตอนนี้อยากให้แบรนด์ไทยเป็นแบรนด์ที่ดีในสังคมโลกแบรนด์หนึ่งซึ่งดีจริงๆที่ไม่เกี่ยวกับยอดขายนะดีจริงๆที่แปลว่าเราทัดเทียมกับเมืองนอกได้บ้าง
วันนี้หลายคนอยากมีธุรกิจแบบพี่อะพี่จะแนะนำน้องๆว่าไง
คือถ้าคุณมีโอกาสในการย้อนเวลาได้แล้วคุณจะไม่ย้อนกลับไปพี่พบว่านี่พอแล้ว